左手右手ไม่เลี้ยงลูกไม่ล้างจาน
Poppy Yang มาทำอะไรตรงนี้ครับ
现在休息一下
ฮะ
พักแป๊บพักแป๊บ
พักอะไรใส่ชุดอย่างนี้แล้วมีอุปกรณ์อะไรด้วยเนี่ย
ไม่หรอกว่าเดี๋ยววันนี้ก็จะออกกำลังกายนิดนึง今天要锻炼一下身体锻炼คือแบบเหมือนบริหารยืดเส้นยืดสายร่างกายสักหน่อยนึงนะคะก็有一段时间没有锻炼了ไม่ได้ออกกำลังกายมาแบบระยะใหญ่มากเลยนะ一段时间今天就要在家里做一下就是泰拳练泰拳
โอ้โหนี่น่าจะหนักนะเนี่ยมีอุปกรณ์พร้อม
ฝึกมวย อ๋อมีพร้อมหมดอ่ะจริงๆเป็นคนชอบแบบฝึกมวยไงแบบจริงๆไม่ได้เก่งนะแต่ชอบสนุกไงเตะๆต่อยๆอะไรอย่างเงี้ย这个呢就是拳击手套手套จริงๆแปลว่าถุงมือส่วน拳击ก็คือมวยนั่นเองแต่เมื่อกี้ Poppy Yang บอกว่าไท拳คือมวยไทยนะก็จะมีแบบที่คือเตะอะไรอย่างนี้ด้วยนะเดี๋ยวเราไปฝึกกันดีกว่าค่ะ พร้อมแล้วค่ะก็现在先热身热身ก็คือการ warm up ให้ร่างกายร้อนๆนั่นเองนะคะ热แปลว่าร้อน身ภาษาไทยเรียกว่าอบอุ่นร่างกายก็มีแบบเชียนปางนะคะไหล่นะคะ手腕ข้อมือนะคะอันนี้คือ身体นะคะอันนี้ก็มีเอวด้วยนะคะยาวๆนะคะแล้วก็อันนี้คือ膝盖นะคะ膝盖ก็คือหัวเข่านะคะก็ส่วน十圈右十圈左十圈นะคะแล้วก็มี脚腕ก็คือมีข้อเท้าด้วยนะคะและอย่าลืมเที่ยวเที่ยวเที่ยวกระโดดด้วยค่ะ 现在开始跑步吧
เป็นไงบ้างเหนื่อยไหม
有点累เหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยแต่ก็โอเคนะวิ่งจนแบบสายๆอย่างเงี้ยค่ะเช้าก็ไม่ไหวเพราะหายไม่ฉี่ช้อง <laughs> 我喜欢睡懒觉ชอบตอนตื่นสาย อันนี้ก็ไม่กลับบ้านนี่ ไม่ตั้งใจทำงานแล้วนี่ไม่เลี้ยงลูกไม่ล้างจานนี่
ไม่ใช่คุณมาพูดบ้าง
刚才已经热身好了 warm up เสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะเริ่มแล้วนะ我们现在就要开始练泰拳了
ゴムゴムのジェットガトリング。
นี่ข้างซ้ายไม่ค่อยถนัดต้องฝึกเยอะหน่อย左手右手
หมดแรงแล้วเหรอ
累了对累了休息一下พักแป๊บพักแป๊บ
กระสอบทรายนี่เขาเรียกว่าอะไรเนี่ย
ตัวนี้เหรอคะกระสอบทรายภาษาจีนเนี่ยเรียกว่าชาเปาชาเนี่ยแปลว่าทรายส่วนเปาเนี่ยก็คือแบบเป็นห่อมันห่อทรายเอาไว้ก็เลยเรียกว่าชาเปาแล้วเราเน้นว่าเป็นกระสอบทรายที่ไว้สำหรับ ต่อยมวยก็จะเรียกว่าเฉ 击沙包ค่ะโนมเรียกว่า拳击เหมือนกันเพราะมันคือมวย拳击手套手套ก็คือถุงมือ拳击手套
แล้วชกอ่ะชกเมื่อกี้เห็นชกชกเรียกว่าอะไร
ชกอ่ะใช้คำว่าโซ่นะคะโซ่คือแบบชกแต่ว่าถ้าแบบตบตีชกต่อยทะเลาะวิวาทอันนั้นใช้คำว่าตาจ้านะคะ
แล้วเตะอ่ะเตะ
เตะก็คือใช้คำว่าที่
อ๋อที
เหมือนที่ 足球เตะฟุตบอลทีเลยนะคะอย่างได้แบบเนี่ย一拳击ก็คือต่อยหนึ่งหมัด一拳击两拳击ค่ะ生命在于运动所以大家记得每周锻炼身体哦การออกกำลังกายนี่ถือว่าสำคัญมากกับสุขภาพเลยนะคะ
อืม
ทุกคนอย่าลืมนะคะ ออกกำลังกายกันทุกๆ สัปดาห์สัปดาห์ละครั้งสองครั้งก็ยังดีค่ะ แล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับ Poppy Yang ด้วยนะคะ ที่สำคัญอย่าลืมกด subscribe ติดตามเอาไว้ด้วยจะได้ไม่พลาดทุกคลิปของ Poppy Yang ค่ะ再见。可是现在呢，我先继续锻炼了。 Poppy Yang ไปออกกำลังกายต่อก่อนนะคะ。